คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะ ต๋อยหมดตูดบาคาร่าสายฟ้าเหมือนอีกเช่นเคยนะ ชิวๆไปวันนี้ ไม่มีอะไรมากเลย เรียบร้อยได้นะครับผม เมื่อกี้ผมเผลอลงไปสามร้อยกว่าบาท ได้อยู่นะ โอ้โห คนลงแบบ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ฝั่งแบบ น้ำเงิน สองแสนกว่า โอ้โห ต่อห้าหมื่นนะ ผมไม่รู้จะลงยังไงเลย ผมก็เริ่มต้องตามเขานะ เดี๋ยวแม่งเสียเยอะ ตามใจตัวเองมาหลายวันละ เจ๊ง เจ๊งกันหมดเลย บาหรือเปล่า เอามาครับผมช็อตจังหวะนี้ คูณตกมาสองใบเองนะ เฮ้ย แต่ผมพกเจ็ดแล้วว่ะ เรียบร้อยผม โอ้โห เข้าอีกแล้ว บ้าเอ้ย เข้าอีกแล้วนะ เอา ฝั่งไหนต่อวะ ขอดูรูปเกมก่อนครับผม โอ้โห สองสองสองมาอย่างนี้เรียบร้อย สองไป สองร้อยห้าสิบ สองไป สองร้อยห้าสิบนะ ดูรูปเกมมันแบบ เออ แบบ สองสองสองมาอย่างเงี้ย คุณมันคิดว่าไง ตาต่อไปก็ต้องเป็นสองปะ ไม่งั้นก็เสียอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เป็นสองไม่งั้นก็เสีย อ่ะเรียบร้อยผม ปอกแปด นี่ไง สองไหม เออ บอกแล้วสอง เอาไงต่อดีวะ เฮ้ย แดงว่ะ เออ อย่างนี้ดิ เขาไม่มีอะไรแบบขึ้นไปเกินสามเลยนะครับผม นอกจากแดง แถวสองตรงนี้ โอ้โห ก็ หลาย หลายรอบมานะ สาม สามตัว หลายรอบมาละ เอามาตอนนี้จังหวะนี้ว่าไง โอ้โห สามใบว่ะเพื่อนเฮ้ย สามใบ หืม ติดเว้ย เฮ้ย อีกฝั่ง โอ้โห อย่านะ เรียบร้อยผม ผมได้นะ คูณสามแล้วไงอ่ะ เรียบร้อย ผมได้ไปเรียบร้อย เอาไงมาต่อวะ เอ้ย จังหวะนี้ว่าไงวะ สองร้อยห้าสิบไปแล้วกัน สองร้อยห้าสิบไปแล้วกันนะ เฮ้ย สี่สามสองหนึ่งไป let's go ไม่แน่ใจ ว่ามันจะออกเหมือนเดิมหรือเปล่าฮะ แพทเทิร์นเดิมนะ ผมก็กินยาวอะตอนเนี้ย ตอนนี้กินคือกินยาวมานะ ไม่มีตาไหนไม่เสียนะ ไม่มีตาไหนเสียดิ ไม่มีตาไหนไม่เสียทำไม โอ้โห คูณสามแล้วเว้ย คูณสี่ โอ้โห เรียบร้อยผมชนะ ชนะอยู่ดีนะ โอ้โห แต่คูณแม่งฝั่งนู้นแม่งติดเว้ย โคตรได้ โคตรได้เหรอเพื่อนเริฟ เอาไงต่อดีเนี่ย แสน สองแสนแล้ว ผมนึกว่าแสนเดียวโอ้โหสามสามแสนแล้วเนี่ย อือหือ สองแสนเก้านะ คนลงเยอะจะจัดเลยนะสองแสนเก้านะ เปิดมาตอนนี้สี่ใบนะ โอ้คูณห้าสองใบนอกนั้นเป็นคูณสองกับคูณสามนะ มีโอกาสจะติดหรือเปล่าโอ้โห เหมือนกรงขังเลยนะ สาม แดงขึ้นมาสามนะเหมือนเป็นกรงขังเลยนะ เพราะฉะนั้น น้ำเงินรัวชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะดูจังหวะนี้น้ำเงินชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูลิ้นพันกันหมดแล้ว ลิ้นพันกันหมดแล้ว โอ้โห มาครับ แปดว่ะคูณแปดว่ะ ขอสักทีเถอะ ขอสักเฮ้ยอย่านะโอ้โหเจ็ดแต้มเว้ย โอ้เรียบร้อยผม เฮ้ย ขึ้นเป็นยอดเลยเอาไงเนี่ย ขึ้นเป็นยอดเลยเหรอสองร้อยห้าสิบละกัน ไปจังหวะนี้ เพิ่งเสียบ เซ็งเลยเสียไปไม้หนึ่ง เซ็งเลยเสียไปสองไม้ละ ไม่ไม้หนึ่งสองไม้ จากที่เป็นอมตะมานาน ตอนนี้ก็เสียไปแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย สามคูณสามอ่ะคูณสามเป็นสิบนะโอ้โห โอเคเรียบร้อยผม มันต้องอย่างนี้สิวะ มันต้องอย่างนี้สิวะ เออ ไปก่อนนะ ไปก่อน มันต้องอย่างนี้สิวะ ไปต่อเรื่อยๆเลยนะเลื้อยไปให้แบบ โคตรโค้งโคตรโค้งโคตรคา สองหนึ่งศูนย์ไป เลสโกจังหวะนี้ว่าไง อืม โอ้ย คูณสามเว้ย คูณสี่คูณสอง เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยโอ้โหหนึ่งแต้มว่ะโอ้โหเรียบร้อยผม แดงไม่ไหลต่อนะ เรียบร้อย มีขึ้นก็ต้องมีลง แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ลงไปสองร้อยห้าสิบในทางของฝั่งพียื้อ พี่น้ำเงินของเรานี่เองแล้วกัน ไปลุยเลยกัน หนึ่งศูนย์ ไป ฟาบภาพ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 โอ้โห โอ้โห คุณโอ้โหผิดดอกว่ะเพื่อน เฮ้ยผิดดอกว่ะเพื่อน โอ้โห ผิดไปหมดเลยเพื่อน โอ้ผิดไปหมดเลย เข้าแม่มมาก็ผิดดอกแล้ว ผมนี่งงเลย แม่มันต้องหัวใจนะไม่ใช่คูณนะ อย่างน้อยมีคูณติดลงในฟอบแล้วก็โอเคนะ ถือว่าเป็นกำลังใจ ไปลุยลุยต่อแล้วกัน สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วกันเบิ้ลดีกว่า นะผมเบิ้ลดีกว่าทั้งๆที่รู้ว่าตาหน้าต้องออกแบบ น้ำเงินชัวร์ผมว่าตานี้น้ำเงินชัวร์ นี่สูตรอะไรผมใช้สูตรอะไรสูตรแช่งโอ้โหฝั่งตรงข้ามเพื่อให้เราชนะไงล่ะ <laughs> สูตรอะไรของมึงไม่ต่อย สูตรเดิมที่เคยใช้ ใช้ยาสีฟันสูตรอะไรคะตอนนี้ ใช้ยาสีฟันสูตรอะไรคะ สาม สองหนึ่งไปลุยเลยละกัน ไปลุยเลยละกันล่ะ เออ ป้างมาจังหวะนี้ครับผมโอ้โห ห้าใบว่ะเพื่อนเอ้ยห้าใบว่ะ สี่เก้า แจ็ค สิบโอ้โห แล้วคูณสองไปด้วยนะ แต่เราไม่คิดว่ามันจะไปต่อแล้วไงโอ้โห สวยงามเลยว่ะ ผมขอ มันไม่ตัดมันไม่น่าไปต่อละผมว่า มันไม่น่าไปต่อละ น้ำเงินชัวร์ผมว่าน้ำเงินชัวร์ แต่ถึงแบบคนในห้องนี้จะคิดว่าแบบ มันไปต่อนะ เดี๋ยวมาดูกัน เอ้ยมันคือการเดิมพันไงล่ะเพื่อนโอ้โห รายการเราโอ้โหแต่สี่แต้มอ๋อเรียบร้อยผมไปต่อนะ เฮ้ย เก้ามาแล้วสี่มาจากไหนเนี่ย กูนึกว่าจะตกสวยๆ โห ดวงดึงดวงมาไม่ถึงนะ ดึงดวงมาไม่ถึงว่ะโทษที การตัดสินใจชั่ววูบเป็นไงนะ เซ็งเลยกูเซ็งเลย มาสองร้อยห้าสิบ โอ้โหมีแต่คนแบบกด แย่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 ยอดแย่สี่ใบมาจังหวะนี้ว่าไงครับผมโอ้โห แจ็คหัวใจว่ะ โอ้โหสิบโอ้โหเรียบร้อยผมไม่ต้องจั่วแล้วเจ็ดหลัง เจ็ดเจ็ดหลังโอ้โห หกหลัง ทีนี้ก็ไม่ไปต่อนะ แบงค์เอ้ย งงเลยงงเลยผมเลยงงเลยจริงนะ มาลงน้ำเงินไปแล้วกัน โอ้ผมแล้วงงเลยจริงๆ เล่นเอฟเฟกต์ดีกว่า ไปละครับผม ไปละครับผม ไม่อะไรแล้วนะไม่อะไรแล้วนะ เอ้ยแฟนมาปิดฝรั่งสวยครับผมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหก็ไม่เท่าไหร่อะนะ ก็ไม่เท่าไหร่อะนะ สิบ เก้าแปดเจ็ดเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบไป อะไรของมันวะ อะไรของมันวะ เห็นไหม ผมโคตรงงผมก็งงกับคุณนั่นแหละเออผมก็มาเล่นเหมือนกันนั่นแหละผมก็งงกับคุณนั่นแหละ จะมีมีอะไรมากมาย ใช่ไหม ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์โอ้โห double eight โอ้ย กลับเรียบร้อยผมโอ้โห แม่งเอ้ยแล้วผมคูณสามนะ เหนื่อยเลยผมนี่เหนื่อยเลย เอาจริง มาก่อนจังหวะนี้ว่าไง ผมเหนื่อยเลยนะ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทไปแล้วกัน ไม่คูณอีก พอพี่ได้แล้วพี่ก็จะโลภ เออไม่คูณอีกอะไรอย่างนี้พอพี่ได้พี่จะโลภแบบไม่คูณอีก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหนี่ไงไม่คูณอีกอะไรโอ้โห โอ้ยมึงอย่าพูดเล่นๆนะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห What the fuck bro ไม่คูณอีกนะ ดูไงไม่คูณอีก โอ้โหต้องพิมพ์บอกเลยนะโอ้โห ไม่ใช่ไม่คูณแต่อีมึงพูดทีมาซะโอ้โหทำไมผมไม่ปรับเป็นเหรียญนั้นเนาะ ไม่เป็นไรสองร้อย อคอ คู่อะรอบนี้ อดคู่อะรอบนี้อะไรนะ ผมก็ไม่รู้กับมันเหมือนกัน เฮ้ยสองแต้มเรียบร้อยบอร์ดไปครับผม ไม่พิมพ์บอกมาละ เฮ้ยอ่าเรียบร้อยโอ้โห หน่อหน่อเพื่อนหน่อหน่อต้อรอบอะไรวะ หน่อหน่อต้อรอบอะไรวะ เอาละครับผมมาอยู่กันโค้งสุดท้ายของ อี พี นี้ละ ไปเลยแล้วกันผมมั่นใจน้ำเงินต้องไหลเชี่ยวหรือเปล่าน้ำเงินต้องไหลเชี่ยวนะ ไปก่อนแล้วกันเออเสมอมาโอ้โหเสมอมาผมไม่ต้องเสมอ อย่างไรขอฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะเออยังไงก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยโอ้ย อุ้ยเรียบร้อยผมเรียบร้อยผม เรียบร้อยผม ได้อยู่นะได้อยู่นะ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้แล้วครับผมยังไงเพื่อนๆสนใจบาคาร่าสายฟ้านะเออ มีอะไรสอบถามเข้ามาในไลน์หรือว่า กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ไปได้เลยนะครับสวัสดีครับผม กิ้งกิ้ง
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ